อ่า ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ โอ้ ทาวเวอร์บ้านลอดอ เขาน่าจะเล่นกันอยู่แถวบ้านลอดอเนาะ ไป เราค่อยๆค่อยๆเดิมๆไป เลาะเจนฮะ เลาะหาเจนกันตอนนี้ ยังไม่เจอเนาะ อืม พวกเขาอยู่ไหนกันเนาะ อ้าว บ้านใต้ดินอยู่ใต้บ้านรอดอด้วย อ่า เป็นเหลืองแน่นอน จังหวะนี้ ยังไง ไอ้แว่น ไอ้แว่นไปไหนแว่น แว่น แว่น จะเล่นรอดอใช่ไหม Come on เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน อืม นี่อ้อมแม่งเลย อ้อมแม่งเลย อ้าว แว่นไม่โดนเหรอแว่น เจ็บไปสิ เดี๋ยวตามไปแว่น เดี๋ยวตามไป รอก่อน แน่ ฮันแน่ นี่แน่ นี่แน่ เล่นรอดอ ไม่มองก่อนโดด บ้านรอดอ ก็ลงใต้ดินสิครับ เจ้านาย เข่ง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  ไม่ เสียงบทเข้มอยู่นั่นน่ะ อืม เราจะไม่พอใจ เดี๋ยวก็มีเพื่อนเขาไปช่วยเขาครับผมว่า เราเดินหากันต่อดีกว่า อ้าว เจนระเบิดครับ ยังไง อ่า ไปทางซ้ายครับ เขาไปทางซ้าย อ้าว หมอ ไอ้หมอ สวัสดี หมอรอด้วย โอ้ หมอแม่งปิดไม้อะ หมอไม่ได้ลงไปช่วยนะ อ้าว ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า อืม หมอเข้าเจนตรงนู้นไปฮะ มีรอยเท้าฮะ อ่า อะไร ฮัลโหลหมอ อ้าว หมอ มามอบซะดีๆนะหมอนะ อ่า เพื่อนหลุดแล้วฮะ ตอนนี้ เพื่อนหลุดแล้วก็วกเข้าไปก่อน แขวนจนตาย อ้าว แล้วเจออีกคนนึง ยังไง ยังไง แม็กซ์ ชอบมากเลยมาเล่นแถวบ้านละดอนเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนโดนอย่างนี้ต้องโดน ไม้หนึ่งอันนะตอนตอนนี้ทำไว้กัน เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา พังฮะ เอาเมกไม่โดดออกด้วยอ้าวอ้าวเมกยังไง โอเค โอ้ยเมกเมกเล่นเป็นว่ะเมกไม่โดดลงมาก่อนแม่ที่ตาย เฮ้ย อืมนิดเดียว แม่งตีติดตูนโอ้ยเยังไง เสร็จแล้วไปไหนไอ้แว่นไอ้แว่นคราวก่อนมึงยังไม่เข็ดใช่ไหม โดดมานั่นละแว่น แว่นโดนแน่ๆโอ้ยอยู่ข้างบนสามคน แว่นโดนแว่นแว่นโอ้ยไม่โดนว่ะ ลายแว่นกันดีกว่า ไม้หมดแล้วแว่นไม้หมดแล้ว เอาแว่นแว่นไม่โดดแว่นไม่โดดโดน อ่ามีคนแอบครับมีคนแอบมีคนแอบ เจคสปาร์คเต็มเต็ม อย่าแย่งกันเข้าสิ ล้มไป เออ เจคมองหน้าเจคเจคหาเรื่องใช่ไหมเจค คามอนเจค โดนแน่นอนปัง ไม่รอดนะเจคนะเล่นแบบนี้ เอาตัวนี้ไปแขวนมันเดี๋ยวเจคแขวนตามนะฮะ อ้าว มีคนมาฮิว ตัวเองยังเจ็บอยู่เลยไม่ใช่หรอ นี่ เหลือไอ้หมอฮะเหลือไอ้หมอตอนนี้เหลือไอ้หมอ หมอหมอ อืม เอ้าหมอหายไปไหนวะ อ้าว อ้าว หมอหายไม่เป็นไร เอาไอ้ตัวนี้ลงใต้ใต้ดินอ่าเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ เหลือแค่หมอตอนนี้ นี่โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม ยัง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 ไม่ปล่อย เอาหมอมารับดาบหมอมารับดาบ มา เอาหมอก่อนก็ได้รีไวท์แม่งอีกรอบนึงก็ร่วงละ หมอ หมอ หมอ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 เอาหมอลงใต้ดินแม่งเลยหมันไส้ ตัวนั้นปล่อยแม่งอะ รอลงหลุมลงไม่ได้หรอก ยังสี่ยัง เจนยังขาดอยู่เลย อ้าวมีคนลงมาว่ะวางแป๊บ อ่า อุ้ยเจ๊กวับเจ๊กวับอุ้ยอุ้ยอุ้ยล่วง สวัสดีแว่น เรียบร้อยฮะเกมนี้จบแน่นอน จี จี ฮะ ล้มสี่อย่างนี้หอยหมอไปแขวนกันหมั่นไส้ อืมเอาหมอไปแขวน ปัง เอาไอ้แว่นก่อนแล้วกัน เออเอาไอ้แว่นก่อนมามาไอ้แว่นมา อืม เต็มเต็ม จะไปไหนจ๊ะ น้องเจค มองเห็นหน้าเอาปืนวางมา ตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งแล้ว ไอ้แว่นตายไปแล้ว นี่ ดิ้นไม่หลุดแล้วแน่นอน ส่วนไอ้ตัวนี้ อืมถ้าผมยก มันหลุดแน่นอนเลย ไม่ยกดีกว่า ลอง ลองเดินหาเดินแกล้งมันดิ แม่งคานตามไหม แม่งไม่มาว่ะ อืม แกตายไปแล้วนะแกจะลงหลุมเหรอหลุมไม่เกิดนะเว้ยเฮ้ย เจนต้องได้อีกเจนหนึ่งนะหลุมถึงจะเกิดน่ะอีอี ปล่อยมาอยู่ตรงนี้กันนะ ปล่อยแม่ง มันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันแหละกิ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 นี่วอล์กใส่แม่งเลย ไปหาไม้ ไม้อยู่ตรงไหนวะ อืม ขวานี้ปะ อ่าใช่ใช่ใช่ ติ้งตองติ้งตองแปะแปะ อ่า เดินหายมีไม้หลงเหลือไหม เจนโหเจนใกล้เสร็จแล้วด้วย โหถ้าเสร็จอีกเจนหนึ่งนี่เขาลงหลุมได้นะผมว่า เสาเสาเขาก็ถอนผมไปแล้วโอ้ แย่จริง เจ๊กแน่นอนเรียบร้อยฮะจบเกมนะ จี จี ฮะ โอ้โห อ่า เราเข้าเกมกันมาแล้วนะฮะ อ้าย ผีร่องหน กินกล่องแก้วกล่องแก้ว อ่าด่านโรงหมูเนาะ รับวานิลาเพิ่มไหมคะ ใครกดอะไรคะเมื่อกี้ โอ้ยติด โอ้ เมื่อกี้มันอุตส่าห์ลงไปพลาด โอ้ไม่ อุตส่าห์เจอใต้ดิน อ้าว วิ่งมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ล้มสิ ไป เราไปด้วยกันเลย เป้าหมายของเราคือคนสุดท้ายนะฮะ เพราะว่าเขาจุติ โอเค บิคอปเขาจุติ อ้าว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 แฝงเสานี้แหละ ถ้าดินก็เสานี้เลย อ้า มีคนอยู่ในโรงนานะฮะ เขาเต็มตัวที่จะมาช่วยเพื่อนเขา แฮ่ เดี๋ยวนะฮะ เขาลุกเล่นฮะ เขาลุกเล่น ผมว่าเขาต้องอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงฮะ ตัวเจ็บไม่ยอมวิ่งครับ ตัวเจ็บไม่ยอมวิ่ง ดูเหมือนเขาปิ๊งๆเนาะ มีคนเปิดกล่องอยู่ครับ ด้านหลัง เอ้ย ด้าน ด้านหลังผม ด้านหลังผม หน้าผมมี ไอ้นี่ ตัวจุติฮะ ตัวจุติ เดี๋ยวนะฮะ เขาฮิวไปแล้วนี่หว่า เลือดเขาเต็มฮะ นี่ฮะ ตัวจุติ รอแม่งก่อนเลย เฮ้ย ไม่โดน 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 เฮ้ย ไปบ้านเล็กเลยไอ้น้องสาว อย่างนั้นล่ะ ตายดินแน่ๆมึง เฮ้ย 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 อี หมั่นไส้ แต่ตอนแรกแล้วลงใต้ดิน หมั่นไส้ นี่เลย วี ไอ พี จัดไป อ่าเขาน่าจะยืนอยู่ทางซ้ายอะ มีคนมาเหรอ มีหรือเปล่า อืม ไม่เห็นนะฮะ ตัวต่อไปที่เราจะล่านะฮะ แม็กซ์ โทมัส ถอนเสา เอาเพื่อน สวัสดี ตัวนายกระตกมากเลยอะเพื่อน โอ้ ตัวเขาก็ตกมากจริงๆอะ เดี๋ยวนะฮะ อ๋อ ไม่มีอะ กระตุกก็ต้องเอาไปเก็บก่อนนะฮะ จะได้ไม่มีความกระตุก อืม ตัวเขาก็ตกมากจริงๆ วางเขาลงฮะ ไอ้ ไอ้หล่ออยู่ข้างล่างฮะ ไอ้หล่ออยู่ข้างในฮะ นี่ฮะ ไอ้หล่อ ไอ้หล่อ จุติใช่ไหม จุติใช่ไหม กับไอ้หล่อแขวนฮะ มีคนมาครับ มีคนมา มีคนมา ทางซ้ายครับ มึง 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 ยิ้มถอเสากู ได้ค่ะ เดี๋ยว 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 ขอจะเก็บไปทีละตัวเดี๋ยว เอาไอ้นี่ลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะล่าคนที่สอง เพราะคนแรกเป็นเจค ผมยังไม่เห็นเขาถอนเสา ยังไม่มีความแค้นส่วนตัว เขารออยู่ข้างบนครับ เขารออยู่ข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะโดดลงมาตามฮะ โดดลงมาแน่นอน ปั๊บ เขาไม่โดดหรอ ไม่โดดหรอ ไม่โดดก็ล่วงสิ ไม่โดดก็ล่วง ไม่โดดก็ล่วง อะ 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 ทำไมมีรอยเลือดอยู่แถวนี้ล่ะ ไม่ใช่รอยเลือดสิ เรียกว่ารอยเท้า รอยเท้า จะมาอยู่ใต้ดินกันก็บอกกันดีๆแล้ว มามา มา ไอตัวถอนเสา ไอพวกถอน เสา เสาผมโดนถอนไปแล้วครับ เจคน่าจะถอนเสาได้ด้วยผมอะ เรายังหาเจคไม่เจอนะฮะ แต่เจคเขาเจ็บครับ ผมว่าเจคไม่ ไม่ ไม่มาแน่นอน เพราะว่าถ้าเขามาเขาจะเสี่ยงมากๆเลย พอเขาโดนอีกทีหนึ่งนี่เขาล่วงเลยนะ แต่เราจะหาเจคเจอได้อย่างไร อ่า ไปขวาครับ ใช่ไหมเจ๊ก เจ๊กโดดไหน ไม่โดด ไม่โดด ไม่โดดก็ตาย อ่า เมื่อกี้เจ๊กจะถอดเสานี้ใช่ไหมเจ๊ก อ่ะ ยกเสานี้ให้เลย เออนี่ไง นายได้ถอดเสาแล้ว ลาก่อย จี จี ครับ เกมนี้ ผ่านไปได้โดยง่ายฮะ ไล่ล่าฆ่าฟันมาก บอกเลย เจนเขาใกล้เสร็จหลายเจนมากเลยนะ เท่าที่ผมดู เดี๋ยวนะ ทำไมเกมไม่ออกให้ เกมค้างหรือ What? เกมมันจบแล้วนะ เกมมันจบแล้ว ฮัลโหล ออกสิออก <coughs> ฮัลโหล เกมมันไม่ออกให้ โอ้ไม่นะ ถ้าเรากด left match เอ้ย leave เออ เออ ออกแล้วว่ะ คิวต้องกดนะฮะ ถ้าเมื่อกี้กด leave แบบนี้เราก็ไม่ได้ ไม่ได้แต้ม โอ้